กั้งอันนี้
อ่ากั้งเอา ปึ๊บ
อันนี้
โอ้อยู่นี่นะ
ปึ๊บอ่าถึงหัวเด้บัดนี้ ถึงหัวเด้ถึงหัวเฮ็ดจังได
นอนจากซี
บ่แล้วนี่ ดึงอันนี้ลงบ่
แม่น
อ่าดึงลงสมมุติดึงลง ดึงลงเนี่ยอ่าดึงลง
หนึ่งร่มจ้ะ
อืมนอนแบบนี้อันนี้เนาะ โอ้เพิ่นเป็นส่วนตัวเพิ่นก็หันอีก
เฮ็ดจังซี่
อ๋อ
แบบห้องไผห้องมันนะเนาะ
เอออันนี้คือห้องเจ้า
แม่น
อันนี้คือทั้งลูกกับแม่
แม่น
บังไว้นะเนาะ
แล้วนอนนี่แม่นบ่
แม่น
ปะ เราเสียวเลยตัว
เนาะ
ปอบ่ย่านกิ้งลงไปบ่อันนี้
กิ้งตกลงมาพี่เห็นไหมพี่น้องมึงนี่
เนาะ
นี่
จงโป้งอยู่อันนี้
นี่คือหมองนอนเพิ่นเนี่ย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮัก เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตู้สิทธิปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวและพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตู้สิทธิ์ก็ได้มาทางเฮือนสาวบัวแต่เช้าเนาะเพราะว่า อ่า บ่แม่นมื้อนี้เนาะเพิ่นขึ้นเฮือนน่ะมื้ออื่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาแต่เช้าเพราะว่า อืมแต่ มื้อนี้ซื้อผัก ซื้อผักซื้อหยังมาเตรียมไว้ให้สาวบัว เพิ่นสิเฮ็ดอยู่แต่งกินเด้มื้ออื่นเด้พี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าขึ้นเฮือนเนาะต้องมีแขกมีคนมาแน่ๆเล็กๆหน่อยเนาะบ่หลายกะแต่ว่าต้องได้เตรียมไว้นะอยู่แนวกินเนาะพี่น้องต้องบ่ให้แขกเพิ่นอ่า อึดเพิ่นหิวแล้วเนาะอ่ะพี่น้องเอ๋ยเนาะ มื้อนี้ก็มากับทีมงานคือเก่าเนาะ อ่าตุคำน้องตุบี้พี่น้องเอ๋ยอ่ามานำกันคือเก่าสามคนพี่น้อง มื้อนี้ป้อพี่น้องอากาศปานอยู่เกาหลีพี่น้องเบิ่งจากการนุ่งเสื้ออะไรกันแล้วด้วยพี่น้องเอ๋ยเนาะใครแต่บ่มีหิมะพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าใครแต่ว่าบ่มีหิมะพี่น้องเอ๋ย อ่า ปานอยู่เกาหลีเนาะตัวเนาะ
แม่น
อากาศ
แต่ว่าเกาหลีนี่สิมีหิมะ
หิมะแต่ว่า
แต่ว่าอันนี้บ่มี
อันนี้เฮามันสีหนาวซื่อแต่
เย็น
อยู่ต่างประเทศสิเย็นเด้
อืม
เย็นแบบ คือเฮาแบบอยู่ห้องแช่แข็งหรือว่าเฮาเคยเฮาจับน้ำก้อนเห็นบ่
แม่น อ่าแม่นแม่น
ต่างประเทศที่ว่าเพิ่นมีหิมะเพิ่นสิหนาวเย็นแบบนั้น
เย็นแบบนั้น
ถ้าชาไอหักเพิ่นนั่น
มันมันเย็นเข้ากระดูกเลยได้แบบนั้น
แม่นไอหักเพิ่นเล่าสิฟังมันสิเย็นแบบ
อ่า จิ๊ดจิ๊ด
โอ้ยคันเฮาบ่นุ่งเสื้อหรือว่าหนาๆเนี่ยนี่ อันนี้เฮามันหนาวมันลมมาซื้อ
ลมแต่มันยังมีแดดอยู่
มันยังมีแดดมันยังมีไออุ่นอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าฝากพี่ฝากน้องรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อเนาะอากาศก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยหวานซะเนาะ
มันยังอบอุ่นไปนำอยู่แม่น โดย
ช่วงนี้เข้าทั้งหนาวทั้งลมเนี่ยเนาะ
แม่น
บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องอยู่ทางไทยพี่น้องอยู่ทางลาวคือกันพี่น้องเอ๋ยเนาะ รักษาสุขภาพพี่น้องเอ๋ยเนาะเงินคำหลายสำใดกับบัวสู่สุขภาพแข็งแรงเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ะ
แข็งแรง ไป
เดี๋ยวสิพาพี่พ่อน้องเข้าไปสิเอาอ่า พักกับเข้าไปให้สะบัวพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็มื้อบุญอีกแล้วนี่เนาะงานวันคริสต์มาสได้เนาะมื้อนี้
แม่น วันที่เช้าว่ามันนี่
อยู่อยู่หมู่บ้านของสะบัวนี่ เนาะงานคริสต์มาสพี่น้องเอ๋ยเราเพิ่นจัดทุกปีเนาะเป็นนากะเพิ่นขบวชเนาะบ้านสะบัวนี่เนาะ
อืม เลย
อ่ะไปพี่น้องเอ๋ย ไป อ่ะพี่น้องเอ้ยใช้จะถือยังมาน่ะ
พักโอ้อยู่ดอก
อยู่ใช้พักพาพาไปเบิ้ง
โอ้
ไปเบิ้งดู <laughs> จะอยากเปิดกล้องบ่ เปิดกล้องก็ไม่ได้เปิดเนาะ อ๋อ พักอีช่างแน่นี่ สบายดีแล้วเนาะน้องตัวบี้เนาะ
สบายดีเด้อโดยไอ้สุทิศ ทุกคำสบายดีเด้อ
เลยสบายดีเนาะ
สบายดี
ยังจะเอาจุตาแล้วด้วยบ่มายังนะมาเบิ่งก่อน
ฮะ
ไม่ยังได้จะทงนะ
เอา เอาขึ้นไปสาบัวเนาะ
คือยังมาอันนี้
อ่า
พัก
โอ้ผักบัวผักสลัดผักหอม
แก้ม เลย
อ่า
ยังอีกบ่
น้องตัวบี้ได้ถือยังมาน่ะ
ข่อยนะ
เบิ่งดูแมน
คือ
บ่แมนคันนี้คันพ้น
โอ้แม่นเนาะเออ ได้เคยได้ดิ เคยได้ได้
ยังยังอยู่ เขาก็ได้ถือเข่ามาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ว่าสิเอารถใหญ่มาเป็นกระสอบแหละแต่ว่ารถใหญ่บัดพ่อบัดเพิ่นบัดค้าเอาไปส่งเข้าพี่น้องเอ้ยคิดก็ยังบ่มีรถพี่น้องเนาะ อ่า
เอาขึ้นไปเพิ่นอยู่เทิงเลยบ่
แม่เอาขึ้นเทิงเลยสบัวอยู่เฮือนอยู่บ่ล่ะ
จังหวะจะเพิ่นอยู่หรือบ่
ใช้ถุงพักกินนี่ซะ เอาถุงพักขึ้นมาน้ำพร้อมเลย สิบโลได้อันนั้นน่ะ สิบโล สิบโลไปหน่อยเนาะ
ไม่ต้องจับกล้องไม่ต้องเอาเข่าขึ้นเฮ็ดได้บัด
นี่ตั้งไว้ก่อนนี่ก่อนก็ได้ เขาก็สิได้หยุด
เดี๋ยวพี่น้อง
กล้องถ่าสะบัวเพิ่นยังไม่ได้นุ่งเครื่อง เออ เพิ่นหาการแล้วเวียกสวยหน้าอาบน้ำแล้ว
ได้แล้วบ่สบาย
สบายดีสะบัว อึ๊บ เอาให้เรานุ่งเครื่องก่อนเนาะ
โดย
แล้วนุ่งเครื่องนุ่งของก่อนเดี๋ยวหาจังขึ้นไปหาเพิ่น ก่อนอื่นเบิ่งสิพาพี่พาน้องไปย่างเลาะเบิ่งเฮือนก่อนเนาะ บ่ได้พาพี่น้องเลาะเบิ่งเฮือน สามสี่มื้อแหละ
เนาะ เอากะ มา อ่าร่วม สนุกสนานกับเพื่อนนำแหละไปเลยเนาะวันคริสต์มาส แต่เอาไปขึ้นมาสะบัวก่อนกับทีมงานไปยังไงเข้าไปหาสะบัวพร้อมกันกับสุครับเนาะแล้วก็
ตัวคำแล้วเปิดคลิปพี่น้องเลย
ทีมงานไปเอาเงินไป
สบัวเพิ่นยังนุ่งเครื่องอยู่ตู้
นุ่งเครื่องอยู่บ่
แม่นเจ้าจะขึ้นไปถ่ายตอนแล้วนุ่งเครื่องเลยบ่ <laughs> ไปแม่
โอ้เย็นเนาะ
นะใหญ่เนาะเฮือนนี่เนาะอู้ในเมืองทางนี้แห่งใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวชิดลุยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่น้อง
อ่า
สวัสดีตู้
สบายดีสบายดี
จะบอกยังไงไงมียังไงนั่งน่ะ
คือช่วงเฮือนนี่แล้ว
โอ้
อ่ามีแต่ผู้ใหญ่ทางตัวชิดผู้เดียวเลยได้นี่
เข้ามาเฮ็ด
แมนอ่าแบบว่า อ่าบ่ได้มี ได้รับการช่วยเหลือจากทางอื่นเลยพี่น้องเอ้ย
ทบทางไหนมา
แมนบ่มีสมทบเลย
ผู้เดียวเนาะ
แต่ก็ลุย ตัวชิดก็ลุยกับผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ อ่าก็ออกมากับหลังมักใหญ่อีก
เจินเทินเนาะ
แมนเดี๋ยวอีกประมาณทิศหน้าสิท่าสีพี่น้องให้แห้งคักๆก่อน เนาะนี่เห็นบ่ตู้นี่ยังบ่แห้งนี่นี่นี่ เด้นี่ทาบ่ได้เด้นี่ยังเปียกอยู่นี่พี่น้องทาบ่ได้ต้องให้ขาวแบบนี้ไปเลยนี่ ขาวไปเลยแบบนี้ นี่ถือว่าได้ ทากะสีกะติดคักรถ แม่นงามรถเฮาทากะ นี่
ใส่เสื้อผ้าอยู่ติ
นี่เห็นบ่นี่ นี่ยังมียังมีบอลเปียกอยู่นี่เห็นบ่นี่ นี่เนาะ
ชมมาเบิ่ง
พาพี่พาน้องมาชมผลงานดู
โอ้ตรงนี้ก็ยังเปียกแห้งเลย
โอ้นี่ทั้งหน้าแห้งบ่ถึกแดดเลยแหล้วอันนี้ มันบ่ถึกแดดมันแห้งนั่นแห้ง ผลงานได้นี่ ผลงานของตู้ชิดปันสุกพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่า
สบายดีเด้อลุงกุ้งลุงเกม
เพิ่นล็อกไว้แล้วบ่นี่ เพิ่นล็อกไว้ได้นี่เนาะอ่าเพิ่นล็อกไว้เลย เพิ่นมีล็อกนี่พี่น้องเอ๋ยเนาะ
แดดเนาะละเอ
อืม
วัดบ่
พี่ น้องกุ้งน้องแกมเป็นยังไงนะอยากเข้ามาห่มแน่อยากเข้ามาห่มพี่มาว่ากันอยู่ห่มพี่
แดด มันหนาวเพิ่นว่ะ
สบายดีน้องกุ้งน้องแกม เออ สิพากันไปบุญบ่ เออ เออ ให้จะไปพ่อนคือว่ามีคนไปพ่อน บ่ได้ไปฟ้อนบ่ อืมคือพากันตากแดดพิงพิงแดด หนาว
เจ้าบ่หนาวบ่เจ้า บ่หนาวหรอกเจ้าเนาะใช้เชื้อ
หนาว อันนี้น้องอย่างก็น้องตาน้อยบ่นี่ อ๋อน้องมดน้องมดตาน้อย
มดตะน้อย
มดตาน้อย
โอ้
อืม แต่ในปีปีปีหน้านี้ อ่าน้อง น้องแกมนี่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วบัดนี่ เป็นชาวแล้วเป็นผู้ใหญ่ขึ้นห้องมอแล้วบัดนี่
ถามมาต้นนะบัดนี้เนาะ
อ่า ตัดผมกับส่งจินตลาพูดลาบ อ่ารู้จักว่าจินตลาพูดลาบ ฮะเพิ่นเป็นไผ อ๋อมันเป็นนักร้องแตงโมแตงโมแตงโมนะเนาะแตงโมลูกก็โตก็ลาบ่
เพิ่น เออ
แม่นบ่ตุ
แม่นๆเลย
เพลงแตงโมนี่บ่ อืม
น้องเป็นอยู่บ่
ไอ้ตุกคำเพิ่นห้องเป็นได้หาบ่อยากให้เพิ่นห้องให้พังบ่
บ่บ่จะได้สิเสียชื่อเพลง ตู้เจ้าจะไปยืนใกล้หมกพร้าวเลยตู้เอ้ย
ฮะ
นอกรถอะไร
แต่ติดเนาะ
บ่พื้นเลยที่เนาะ
บ่ย่านย่านย่านยังอยู่
บ่พูดเลยที่
ยังแต่ซื่อ
อืม
อ๋อเป็นแบบอย่างมาได้เนาะพี่น้อง
อ้อยอ้อยอ้อย
เด็กอ้อยเนาะ
พี่น้องเบิ่งทางหน้าพาพี่พี่น้องมาเบิ่ง มุมหน้าเฮือนหน้าบ้าน
หวานยังหวาน
โอ้งามงามพี่น้องเอ้ย บ่ งามเนาะพี่น้องเนาะ ทาสีใส่นี่แห้ง นกโป้ให้เลยทาสีใส่นี่ ฮะไปพี่น้องบัดนี้สิพาพี่พาน้องขึ้นไปหาสาวบัวน้ำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย
น่าสิได้เลยเนาะ
แมน
มาเนาะเพื่อนเนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังอะไร
ตัดภาพมาพี่น้อง
ว่าจังสิเพิ่นพากันเฮ็ดหยังเนาะเนาะ
ตัดภาพมาบัดนี้สาวบัว
มาครับบัวเฮ็ดหยังบัดนี้
น้ำบ่อาบช่วยธนาเปลี่ยนเครื่องเลย
เอาสิไปได้บัดนี้
อ่าพอสิดึงชายท่อไปใส่ได้บัด
ตาบัวเจียบัวเนาะ
บัวเชียวบ่
บัวเจียวเจียวบัว
เอา
โอ้คนต่อนะต่อใส่น้ำบ่นี่
นี่ คุมคุมหลังบ้านก็สังแก้วเพิ่นเทให้เรียบร้อย
ยังแล้ว หยอกกันพี่น้อง
ไปขึ้นเครื่อง
ขึ้นเทิงป้าเจ้าก็ย่างก่อนเลย
พยานแมวอันกินน้ำกิน
โอ้ ใช้มือนี่บุญบ่มือนี่ คือเงียบใช้สาบุญ
แต่เมื่อวาน
ฮะ บุญนะแต่วานนี่บ่
มีสองมือมื้อนี้มืองานมือวานให้ เขามา
มือมือได้สามมวน
มื้อนี้แหละ
มือนี่
ขึ้นมาเด้อ
เจ้าจะตดเด้อ สะบัวตดทางใส่หนาน้องทุบี้ผมพึ่งว่าไปแล้วเนาะพี่น้อง หักแพงกันปะใดจนตดให้กันดมพี่น้องเอ้ย
ส่วนมากมันจะต้นชิดเนาะต้นหมูดมเนาะ ปิดกระจกไว้แล้วก็ต้น
นี่ เข้าว่าจะเอามาให้สอบหนึ่ง รถบ่ได้เอารถใหญ่มาซ้ำสะบัว เพราะว่า อ่ารถรถรถใหญ่พอเพิ่นเอาไปส่งเขาอ๋อหนาวดีเนาะกลางคืนนี่สิบ่เอาเลยเย็นอยู่นี่เนาะ
ข่อยข่อยอยากยังได้บัดนี้ข่อยอยาก
อ่ะสมสมมุติว่าสะบัวเรานอนเราเห็นได้ผักก้างเราตู้เอาลงเนาะฮะ
นี่เด้นี่
นี่ผักก้างเขียวเรา เอาลงก่อนเดี๋ยวเอาลงเดี๋ยวลงดึงให้เบิ่งดู
จำค่อยเถอะ
เอามา เพิ่นสินอนได้นี่เนาะพี่น้อง
จะพูดว่าค่อยหมัดได้ใส่
อืมจะฮู้บ่บัดนี้
โอ้โห
โอ้พูดอีกได้แสดงว่าแอบมาแล้วนี่
เออ
เออ
หยอกหยอกหยอกบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
โอ้โหเนาะ พี่เนาะ
แม่น
โดย
เอากายลงลุ่มเลยบ่ จิกจิกจิกใส่เทิงพี่ตี
บ่ แม่น
อ่าอันนี้คือเพิ่นสินอนบ่อันนี้นะ
แม่น
เอ
นี่ใช่นี้เนาะนี่ เอ
อ้
ย
เอาเข้ามาเอาเข้ามาในพี่
ปิดปิดปิดอุ่นนะ
แม่น
โอ้ยนะ
อันนี้เพิ่นกะเพิ่นกะจิกแค่ประคมเพิ่นนี่เนาะ
จิกสิวะ
เออ เออโอ้ยมือป้อนขึ้นมาก็ได้อันนี้
เออ
อืม
พอตอนเช้าดิใกล้คันใกล้คัน
ฮะ ใจขันกะกุ๊ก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 
กุ๊กกุ๊กกุ๊กอ่าเนาะเพียงเนาะ
มาแขกคนมาเลยเนาะ
เดี๋ยวต้นไม้นี่ครับครับไปที่เนาะ
กู้กู้อ่า
ที่
เออมันนอนเพิ่นเนาะอันนี้
เฮ้ย เออ ตอนเช้า
เดี๋ยวนี่นี่นะนี่นะ
โอ้เก็บศาสตร์ป่ะ
แมน เพิ่นก้อแล้วเพิ่นก้อแล้ว
โอ้ก่อนแล้ว
ค่อยพับแล้ว
โอ้ครับอันนี้
เอา
ขึ้นดีเนาะ
แม่นเอาขึ้นให้แน่
นะพี่น้องเลย
เอออันนี้เจ้าก็กั้นอีก
การอีกรอบนึงเนาะ
แม่น
กั้น
ในทางของแม่ก็
เออเพิ่นเป็นโซนโตเพิ่นนะอันนี้อยู่นี่
อื ม
นี่สี่เหลี่ยมนี่พี่น้องนี่
ตัวตัวคนอยู่นี่
แมนเคยบอก
แม่น
<laughs> ละเมอกิ้งระวัง เออกลางคืนมาจ้องแง่งแง่งออกอีกเลยเนาะ
งากออก
ย่างไปพุทธเจ้าบุกย่าน
โยนโยนกระไดออกเนาะ
แม่ค่อยเฮ็ดจังซี่นี่นี่นี่เด้อ
อ่ะลองมึงสมมติว่าค่ำเลยสบัวสินอนเนี่ยเอาให้จังใด
นี่เนาะ
ให้จังซี่
โอ้โหเสียวดิ
ฮึบ
ปังเขาสังกะสี
อ่าปะแบบนี้
โอ
โอ้
้
จะนอนยุดยุดจะพึ่งดึงจะนอนมานี่จะจะปูจะปูปูอาปู
ข้อยกับปูจังซี่
อาปูลองเบิ่งลองเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งแน่
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดให้เบิ่งรถ เทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งบ่เคยเห็นเจ้าเฮ็ดให้เบิ่งจักเทื่อ
ข้อยก็ดึงลงมาจังซี่
อ่าดึงลงปึ๊บปูปูปูเลย อ่าสมมติว่าเนาะ อ่าผักกั้งเจ้าเฮ็ดอะไรบ้านี่อ่าปูปูบนอนลงปูบนอนลง
โอ้ยบ่ปูก็ได้
อ่าอ่าเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาออกออก
ออกตัวคำออก
คือนอนไปทางไหนหันหัวไปทางไหน
นอนนั่นนี่นี่เบิ่งเบิ่งสิเบิ่งเราเฮ็ดให้เบิ่งนี่
ฮะ
อ่ากั้งกั้ง
นั่งอันนี้
อ่ากั้งเอา
กลาง
ปึ๊บ
อันนี้
โอ้อยู่นี่นะ
ปึ๊บอ่าทั้งหัวเด้บัดนี่
ฮะ
ทั้งหัวเด้ทั้งหัวเฮ็ดจังได
นอนจังซี่
บ่แล้วนี่ดึงอันนี้ลงบ่
แม่น
อ่าดึงลงสมมุติดึงลง ดึงลงเนี่ยอ่าดึงลง
ดึงลงกัน
อืมนอนแบบนี้อันนี้เนาะ โอ้เพิ่นเป็นส่วนตัวเพิ่นก็หันอีก
เฮ็ดจังซี่
อ๋อ
แบบห้องไผห้องมันนะเนาะ
เอออันนี้คือห้องเจ้า
แม่น
อันนี้คือทั้งลูกกับแม่
โอ้
แม่น
บังไว้นะเนาะ
แล้วนอนนี่เป็นบอก
แม่น
ปะ เราเสียวเลยตัว
เนาะ
ปอบ่ย่านกิ้งลงไปบ่อันนี้
กิ้งตกลงมาพี่เห็นไหมพี่น้องมึงนี่
เนาะ
นี่
จงโป่งอยู่อันนี้
นี่คือหมองนอนเพิ่นเนี่ย นอนดิ้นคือตู้ชิดนี่เบอร์นี่ก็จองวัด
ปอคือเรื่องอะไรอันนี้เนาะ
อย่างงี้โม
ห่างห่างห่างได้ยินแต่สวว่า ส่วนส่วนลายสิบ่ได้ไหลดอกไปทางพุทธนะ
มีแต่ทางพี่
มันคอย
ไหลลงมาพี่นั่นนะ
โอ
มันค้อย
มันค่อยทางนั้นเนาะ
ใครตัวมันค่อย
ยังยัง
คำว่าค่อยไปทางนี้ได้สะ
ยังบอกเก็บอีก ค่อยไปทางนี้ก็ตกทุยแล้วนี่
โทษเด้อโทษเด้อ
เออ
อื
น้องพี่น้อง
ม เกินไปแล้วเกินไปแล้วอันนี้
เชียวเขา นอนอยู่นี่โดดเนาะ
โอ้
เกาะไปก่อนขออนุญาตดิ
บริต่ำจากนี้ได้ตกลงไปนี่เนาะ
โอ้โห
อุ้ยมันนอนตอบตึ้มผมเฉย
เออคอยสิใกล้ขนาดใดคอยสิเงื้อขนาดใด
รับยาว อ่าพี่น้องนี่แจ้งแจ้งครับบัดนี้เนาะ
แจ้งแล้วบัดนี้แจ้งแล้ว
เออแจ้งแจ้งอ่า
ปึ๊บอ่า
โอ้เอียวโอ้
มีเสียงไก่อีกบาดนี้เนาะ
อ่าพี่น้องเก็บเก็บบัดนี้เนาะ
เออเอาแจ้งแล้วบาดนี้เออ
มึงนี่พี่น้องเอ้
อ๋อ
ยเนาะ จากมือเจ้ากับไปไทยหมองนอนคอยน้ำแน่เด้อ มันก็บ่ต่างกันดอกกับสะบัว
นอนต่อบ่
นี่
เออเอากู้กู้บาดนี้
กู้กู้บ่เนี่ยเอาเก็บ
โอ้ประมาณนี้
นี่ อื
อืม
ม คือนอนหันหัวไปพุ่นเนาะหันหัวไปทางครัว
แม่ บางเทื่อก็คือผู้ผู้ใหญ่อาชีพ <laughs> ว่าเด็กน้อยมันนอนนอน
นอนดิน
แม่น
อืม
อ่ะจะบัว ร่วมกันตั้งโดนพี่น้อง
ดึงมาไม่ให้
ลืมเอาไม้ให้
เนาะ
นอนกิ้ง
เอาคือบ่เห็นแม่เฒ่าเพิ่นมื้อนี้แม่เจ้าไปไส
แล้วไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ต้องห้องน้ำเนาะ
อ๋อ
เลย
ไปเขียวตั้งตู้ค้ำข่อยกสิตั้งของข่อยน้ำ
ตัวตั้งแล้วแต่เฮิงกันได้ด้วย
เออเอาบ้านนี่
อืม
ใช้บริเหตุกินยังบ่มื้อนี่ว่าบุญ
เฮ็ด กินไปแล้วแต่ว่าเฮ็ดถ่าไว้อันสามตู้อยู่
ค่อยว่าสิมากินชิ้นได้นี่
ได้
ไปจุบ่
บ่เขาเฮ็ดบ่เป็นซอยจุนะ เฮ็ดแต่ลาบ
เฮ็ดแต่ลาบ
โดย
ตุคำได้สิได้กินซอยจุเบิดเลยสาชิ้น
ยัง
มีมีตับมีหยังอยู่บ่
ตับบ่มี
มาหยังจะไปลักขนมเพิ่นละบ่อ่ะนะ
ตับบ่มีนะ ตับเขาให้มาหน่อยเดียวก็เลยใส่
เอาตับข่อยก็ได้ทุก
เมื่อวานนี้จะไปตลาดได้อย่างแน่นะวานนี่
ค่อยนะ
แมน
ค่อยไปซื้ออัน มะพร้าวเอ้ยบ่แม่นค่อยไปซื้ออัน มะกล้วยเครือหนึ่งเอามาขึ้นเฮือนแล้วกะ อันเอียง ของไส้
มากล้วย
โดย
มื้ออื่นแน่นอนขึ้นเฮือนเนาะ
แม่โดย
แน่ตุคำกับน้องตะบี้ยังสิมาเถียงข่อย
นอกว่ามื้อนี้มื้อบุญ
เอ้า
วันพฤหัสมื้อนี้นะมื้อบุญแต่มันต่ำกับบุญนะเพิ่นบ่ได้ขึ้น
เนาะ อืมคือว่าขึ้นพร้อมกันกับบุญ
ตอนตอนแรกนะค่อยไล่เบิ่งค่อยคิดว่าพร้อมกันกับบุญแล้วมันบ่แม่นบัดทีนี้หานะ
ฮะ ฮะเนาะ
แต่พออันเพิ่นส่งหาเจ้าเพิ่นจังว่าใกล้ๆกับวันศุกร์พุ่นเนาะ
อืม เอ้ยวันหยังเพิ่นว่าใกล้กับวันศุกร์นะเพิ่นว่า
วันเสาร์
วันเสาร์เพิ่นว่า
เออ
บ่แม่นเพิ่นว่า
วันประหัส
อืม
อืม
บ่แม่นไม่เท่าแล้วจะขึ้นทางเฮือนบ่เคยได้ยินเสียง
เออ
เด้แล้วขึ้นมาแล้วแม่เอ้ย
ตอนแรกคิดว่า ตรง
ขึ้นมาไป
ขึ้นได้อยู่
กันเนาะ ได้ว่าไปตู้
อืม
เอาดึงขึ้นดึงมันตู้ขึ้นมาแน่
มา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 
เดี๋ยวเราขึ้นมาเอง
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เองก็ได้
อ่าเนาะพี่น้อง
เราขึ้นเองแล้วไปดึงแห้งอันนั้นแล้ว
เพลงนักเนาะ
แม่น
คันเรานั่งแล้วก็ลุกบ่ได้
แห้งเจ็บเลยเนาะ
อืม
ดึงรถกระดูกรุดออก ผู้เฒ่าซับ
<laughs> ชิดึงแห้งมาแล้วเนาะตัว
ตัวขึ้นไปเอ้ย
เอาเอาเอาคอยขึ้นเนาะ
คอยขึ้นไปตู้เด้อ
ยังอยู่
นั่นนี่แหละถึงจะถึงจะ
ยังยัง ลูกก็ยังบ่มาเอาอยู่
บ่มาทางพี่แม่
อ๋อนี่แหละอยากให้ย้ายลงไปดุมนะมึงแน่
ถึงจะง่ายลงไปดุมเนาะตู้เนาะ อ่า มันขึ้นยากไปยาก
ขึ้นกะโอยลูกกะโอยนั่งกะโอยได้นี่
อืม
แม่น
นั่ง เอาเอาเอา
คุยกันต่อ
ชะ
อืม
เดี๋ยวให้ฉันอยู่ประตูจ้ะ
ปิดหน้าบ่
อึบ อากาศหนาวเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น เราก็พี่ใส่เสื้อสามโตมื้อนี่
อ่าลืม ลืม
ไปได้ทั้งหน้าทั้งหลัง
เมื่อวานนี้ยังบ่อยากหนาวปานใดได้มามื้อนี้หนาวหนาวเติมอีก
มื้อนี้พอมันใกล้นี่เด้สิวันที่ยี่สิบเลยเนาะ
แม่น
อีกสิบเอ็ดวันก็คิด ปีใหม่แล้วบัด
คิด แม่น
โดย
อีกสิบเอ็ดวันหนึ่งได้ตุซิดเอ้ย
สบยังมาพี่อีกหน่อยนึง
ใกล้สิ Happy New Year แล้ว
โอเค
ได้แล้ว
ได้แล้ว เอามีอย่างอยากถามสบัวบ่ ชุมเฮา ตุคำ
บ่กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
ยังบ่ได้กินเลยเนาะ
ยังอะไรแต่ว่าสบัวเราเตรียมไปให้อยู่แล้วว่านะ
โอ้เนาะ
โดย
มื้อนี้นี่คือมื้อบุญแท้บ่มื้อนี้
โดย
เออมื้อมื้อเล็กมื้อกินมื้อร่มกันเนาะ
โดยวานนี้แห่
มีเหล้ามีเบียร์บ่
ฮะ
กินเหล้ากินเบียร์ก็ได้บ่
บ่มีเนาะบ่มี
อยู่ใส่
อยู่บุญอยู่บุญนี่แหล้ว
อยู่ใส่ มีอะไรเมื่อคืนเพิ่นก็เปิดอยู่
บ่มี
คอนเสิร์ตบ่
แม่น
น้ำวง
แม่น
อื
แต่ว่าก็ส่วนมากเขาบ่ค่อยไปดอกเขาหนาว
ม คือว่าเห็นเตะบานก็มีอีกบ่
มีตอนเตะบานกลางเว้น
มื้อนี้ก็เตะบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้เตะเตะแต่มื้อวาน
เตะวานนี่แล้วเลย
โดย อัน
อืม
เตะ
ไผได้แชมป์
เอารางวัลข่อยบ่ฮู้เพราะว่าข่อยบ่ได้เบิ่ง
บ้านหนองบางแงวบ่
ข่อยก็บ่ได้ลงไปหั้นนะ
น่าสิเสมอ
มือกันเตะลูกโทษเด้
อืม
ต้องเอาทีมชนะแล้วบ่เนาะ
ลูกโทษก็เสมอ
ไปยืนเบิ่งเตะบานพี่น้องไอ้วานนี่เนาะ
โทษบ่มีคำว่าเสมอได้ลูกโทษ
มีคน
นี่
เป็นอะไรไม่เท่า
มันยังเจ็บอยู่แล้ว
ยังเจ็บบ่
โดย
อืม
พอลุกได้ยัง
ลูกได้ย่างได้แต่ใครแน่แหละเนาะ
มื้อนั้นแฮงลุกบ่ได้เลย
คันคันคันลมหนาวแล้วแล้วเจ็บแล้วแต่ถ้าแดดออกนี่แห้งๆนี่แล้ว
อืม
มีแห้ง
แม่นแล้วสิบ่เจ็บหั้นนะ
อื ม
ถ้าลมหนาวจั่งซี้แล้วปวดแล้วเจ็บ
บ่และอันทางอัน ไอ้หัก ผู้ที่ว่าเราเฮ็ดเฮือนให้สะบัวนี่ คำว่าเรายังเงินบ่เศร้านี่อันนี้เกิดจากอาการที่ว่าเราหนาวเราบ่ถึกกับหนาวแม่นี่หนาวแล้วเราเป็นเนอะแล้วมีแต่เฮาให้ลงไปนอนอยู่ลุ่ม ลงไปนอนอยู่ลุ่มกะ อ่าเอาความอบอุ่นให้เรามีสังกะสีกะเฮาเอาสังกะสีไปแล้วเฮาก็จุไฟหั่นนะ
โอ้แบบแบบคล้ายๆย่างอันนั้นนี่บ่
จุไฟทั้งข้างทั้งข้างเอาให้มันอุ่น
เอาไออุ่นอืม
อ่าจุไฟใส่สังกะสี เอาเอาถ่านใช้ในสังกะสีเด้ห้องมันก็บ่เปื้อนดอกเฮือน
แม่น
มันสิอุ่นได้เฮานอนไปนะบ่ว่านอนข้างไฟเนาะเตาไฟ
อืม
อุ่นคัก อ่าคือเฮาอยู่ป่าอยู่ดงเห็นบ่เฮาเวลาเฮานอนป่าน่ะเนาะ
ผิงไฟ กลางไฟขึ้นเลย
เฮานอนป่านั่นเฮาสิพิงจูไฟแล้วก็นอนด้วยเด้
แม่น
อ่ามันยังก็บ่กล้าใกล้เนาะ
โดย
สัตว์สาวอาสิ่งกันเนาะ เห็นไฟเด้
แม่
แต่ว่าย่างได้แต่เนาะ
เวลาพร้อมกันเลย
ฮะ จะท่วงยังอ่ะนะ
โอ้ค่อยท่วงเวลาเจ้ากับข่อยซ้ำกันเลยว่ะ
แม่นบ่ เจ้าทายเขาก็ทายพร้อมเจ้าแล้ว
นี่
เนาะ
โดย
จะได้อยากเข้าบ่
ยังบ่อยาก
จะว่าอยากเข้าเบิดแนวล้มแล้วก็กินข้าวได้นี่
ยังเนาะยังบ่หิวพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ลมบ่เบิดแนวลมแล้วลมบ่อู้อยู่พู้
เบิดแนวคุยกัน
เออ
เบิดแนวคุยกันนะนะ อ่า เบิดแนวคุยกันได้ก็นั่งกินข้าวต่อได้บัดนี้แต่ว่ากินมาได้ได้กินอีกอะ
กินข้าว กินมาแล้วเนาะ
รักอยากกินสิ้นเนาะ
ถ้าจั่งซั้นก็หิวจะกินก็ได้บ่เป็นหยัง
กินตอนเที่ยงก็ได้เนาะ
กินก็ได้
บักพร้าวอันนี้เอาเตรียมมาให้ข่อยกินบ่
โดย บ่
เอา
เต็มขึ้นเรือน
ขึ้นเฮือน
อ๋อขึ้นเพื่อน
มาข้าวขึ้นเฮือนแน่แห่น้ำอื่นนี่จักโมงขึ้นตอนเช้าบ่
โดย โดย
เช้านี่จักโมงให้มาเช้าเช้าก็แต่ละมื้อบ่มื้ออื่น
แม่น
ตีสี่
หึ
ตีสี่
ห้าโมงบ่
สี่โมงห้าโมงบ่
ก็
ตีสี่ตีห้านี่แหละ
มาหกโมงก็ได้ ถ้ามาทันหั้นนะ มาหกโมงก็ได้
ต้องหกโมงให้มาฮอดพี่กันยังว่า
โดย โดย
หกโมงมาฮอดพี่เขาก็ต้องห้าโมงครึ่ง
ตีสี่ตีห้า
ห้าโมงครึ่งนะครับตื่นแล้ว
ตีสี่ตีห้าเพื่ออาบน้ำ
โดย
สามโมงครึ่ง
ตี
นี่
ออกมาแล้วเนาะ
ห้าซะห้าโมงวานซะ
อืม
แม่น
ห้าโมงเพื่อ อาบน้ำนุ่งเครื่อง
มันสิบ่จังบ่
จังก็อดเอาได้เนาะดำมือ
<laughs>
เนาะเพราะว่าเขาจังได้มาถ่ายพิธีเพิ่นสิมีพราหมณ์พีมแห่เข้ามาได้เนาะ
พิธีอ่า
โดย
อืม
อ่าแต่พราหมณ์ถือดาบถือง้าวเข้ามาได้พี่น้อง เนาะแต่พราหมณ์เฒ่าเด้ขึ้นเฮือนนี่
อืม
ถือง้าวมา อ่า เสียงยังอ่ะพี่น้องบีปิ๊กปิ๊ก
เสียงรถสองแถวเนาะเพิ่นบีบเอา
อื ม
ผู้โดยสาร เออ
บอกคนหลายจะบ่สะบัว
บ่บอกหลายบอกแถวเรือนนี่แหละ
มีวิธีแบบไหนแน่บอกอ่าขึ้นเฮือนแล้วก็กินข้าวกินน้ำบ่แบบนี้บ่
โดยผูกผูกแขน
ผูกแขน
อื
ผูกแขนรับขวัญกะ
ม
โดย
แล้วเนาะกะสูตรเออ
แค่นั้นแหละโดย
ก็ฟังละ
ย่าละ
อืมถูกแขน แล้วก็เห็นทีแล้วก็นั่งกินข้าวแล้วก็เลิกลาเนาะ
โดย
แม่น
อ่าประมาณนั้นพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าขึ้นเอามือเอายามไปชื่อเนาะ
เอายาม เอามือสันวันดีเนาะ
งามยามดี
โดย
เอาไว้ก่อน
ออกคันที่ลงไปอยู่เลยกับสียังบนทามันยังมันจะขิวเนาะ
แม่น
ขิวยัง ยังเหลือ หนึ่งนี่ใส่ ลูกบิด
สี
ทาสี ติกะโล
กะโหลเพดาน
เพดานเลยกระจังสำมาแล้วจะมาเฮ็ดแต่ขึ้นครัวกับเฮาลงไปอยู่แล้วก็ได้บ่ยาก
แม่นเฮาเฮือนครัวมัน
มัน
ข้างหลังอยู่แล้วข้างล่าง
ทางนอกอยู่แล้วอ่าประมาณนั้นเอาสิประมาณนี้เด้อเนาะตัวเนาะ
อืม
โดย
ค่อยกะสิหิวข้าวได้ได้ค่อยอยากซีด อืม
หิวเลย
แมน อย่างใดกับมืออื่นเจอกันเนาะพี่น้องมืออื่นอ่ามาขึ้นเฮือนสาวบัวน้ำกันพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ สาวบัวแล้วก็แม่แล้วก็ลูกๆคนแน่เนาะพี่น้องเนาะเฮือนก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะอีกหน่อยนึง
โดย แม่น
น้องเอ๋ยฝากคอมเมนต์มาให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
อืม ไม่ยังตุ
จะสั่นขาเมื่อกี้กล้องมันสั่น
เจ้า
อ๋อ
ของข่อยมันเป็นยังน้องข่อยมันใหญ่
อ๋อ พอสั้นขาชี้แต่กล้องตีงบ่
<laughs> โดย
แม่น
อ่าจะประมาณนี้เนาะสบัวเนาะ
โดย
สบายดีเด้อแม่เด้อ อ่า
สบายดี
เอาไวๆเด้อ
บ่ลงไป
โอเคพี่น้องเนาะทีนี้ก็ขึ้นไปโอ้ไปล้ม รับสาวบัวอะไรกับแม่เพิ่นพี่น้องเนาะ ไปให้กำลังใจ นั่งคุยนั่งลมกันแม่แล้วก็ใครใครแน่ขึ้นเนาะพี่น้อง บุติเนาะพี่น้องย้ำหืดย้ำหนาว ขนาดว่าผู้เล็กผู้น้อยเล็กน้อยคือเฮาก็ยังหนาวยังสั่นเนาะผู้เฒ่าแฮงบ่ได้เว้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจังจองเข้าผู้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้ออื่นก็ขึ้นเฮือนของสาวบัวพี่น้องเอ้ยฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้สาวบัวในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี่ก็จะได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุชิตให้คลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะโดยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงเบิดสุขสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะร่ำรวยร่ำรวย